คุณผู้ชมค่ะเจอกับสุกัสนะคะกับรายการออตโต้สวัสดีค่ะแน่นอนว่าวันนี้สุขัสพาคุณผู้ชมค่ะมาที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่44ค่ะครั้งนี้นะคะเขาจัดกันเนี่ยที่ Impact เมืองทองธานีระหว่างวันนี้จนถึงวันที่2เมษายนนะคะเปิดให้กันแบบโอ้โหเวลายาวนานมากเลยตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง4ทุ่มแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะก็เจอกันได้ค่ะตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง4ี่ทุ่มเลยค่ะโอ้โหดานเหมือนกันเนาะภายในงานคุณผู้ชมขาสุกัสแอบ,บรูนะ้เปล่านะนอกจากจะมีรถน้ำมันแลยังมีรถต้นแบบและมีการเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ลสุดหลายรุ่นเลยจุกมากค่ะอย่ารอช้าเดี๋ยวจะหาว่าสุกัสได้ขี้โมบไปชมกันดีกว่าคะ่ะ <St ars> คุณผู้ชมคะตอนนี้สุกัดพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บูธของฮุนไดค่ะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะคุ้นชินกับคาว่าฮุนไดไทยแลนด์ใช่ไหมคะซึ่งฮุนไดไทยแลนด์ก่อนหน้านี้เขาเป็นดีลเลอร์จากประเทศญี่ปุ่นค่ะมาก่อตั้งที่ประเทศไทยแต่ตอนนี้ให้ดูข้างหลังนี่คือฮุนไดโมบิลิตี้ไทยแลนด์อันนี้เป็นของแท้ออร์เเชนติกจากประเทศคัลเลียคัลเลียเอะปกติเนี่ยเกาหลีสุกัดก็จะต้องนึกถึงว่าอะไรรู้ไหมต้องไปทำหน้าอกต้องไปเสริมจมูกต้องไปทําตาสองชัน้นแต่วันนี้ ค่ะนี่ฮุนไดโมบิลเลตีไทยแลนด์มาเองเลยจ้าและสำหรับรถไฟฟ้านะคะที่เป็นรถที่ล่าสุดเลยแล้วกันนะความมือของสุกัสนี่คือ i o n i นิกแล้วก็ด้านนี้ก็คือ i o n i นิไนะคะหรือว่าหลายๆคนเรียกสั้นๆว่า i o n i นิก o n i ไอออชอบรุ่นไหนนี่คือรถไฟฟ้าทั้ง2รุ่นเลยเลือกไม่ได้ก็เก็บเอาไว้ทั้งสองคันก็ได้ค่ะแต่สำหรับรุ่นนะคะของรถฮุนไดที่เป็นรถ ที่ถือว่าขายดีมากๆแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะรวมถึงสุกัดก็อยากได้นะเพราะว่ารถสุกัก็ก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะหาคนซื้อให้อยู่ค่ะและคันนี้ก็คือ Star g a ก e er ซค่ะมีทั้ง6ที่นั่งแล้วก็7ที่นั่งบ้านไหนคนเยอะเนี่ยก็ต้อง7ที่นั่งเอ๊ะหรือเราจะซื้อแบบ6ที่นั่งจะได้อบอุ่นเอ๊ะเลือกเอา7ที่นั่งดีคุณผู้ชมค่ะไปเลือกกันเองแล้วกันค่ะเดี๋ยวไปดูบูธอื่นดีกว่ามีของที่น่าสนใจเยอะเลย ถ้าพูดถึงรถนะคะประเภท SUV เนี่ยแล้วก็ไปหยัดน้ำมันเป็นประเภทไฮบริดนะคะคงหนีไม่พ้นค่ะกับเกตวอลแน่นอนและรถที่สร้างชื่อเสียงของเขาเลยก็คือ H6 จ o ไลออนและด้านนูนคานเร็วๆนี้นะคะจะมีการประกอบภายในประเทศไทยแล้วนั่นก็คือแทง500ค่ะถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ดูค่อนข้างสตรองมากๆเลยและที่สาคัญเทมากๆค่ะใครอยากจะเห็นแล้วสุกัดก็อดใจไม่ไหวอยากจะลองขับแล้วเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนค่ะ ก็พอจะเป็นสาวรถกระบะได้ไหมคะคุณผู้ชมคะ่ะและนี่คือ Ford Ranger นะคะแน่นอนว่าเห็นชุดแต่งเต็มๆแบบนี้ก็คือเป็นชุดแต่งว t ยแท็กนั่นเองค่ะเป็นชุดแต่งที่บอกว่าโอ้ยเต็มแล้วก็ดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะนี่ให้ดูคะ่ะมีทั้งบันไดค้างและที่สุขัดชอบมากๆคืออะไรรู้ไหมนี่ก็คือบันไดท้ายกระบะนั่นเอง วันนี้ไม่สะดวกที่จะปีนด้วยนะคะนะเดี๋ยวครั้งหน้าสุกัจะมาปีนให้ดูกันค่ะและคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งที่สุกัอยากจะบอกนะคะว่าชุดแต่งไวท์แท็กปกติเนี่ยเขาจะอยู่ในรถกระบะแต่นี่คือเป็นครั้งแรกนะคะที่ชุดแต่งไวท์แท็กจะไปอยู่ในรถ P P V กับเอเวอร์เรสค่ะนึกไม่ออกเลยนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวสุกัสพาไปชมค่ะ คุณผู้ชมคะแต่งหน้าแตปงตาไหมคะสำหรับ Ever อร์เลสค่ะซึ่งเป็นรถประเภท P p พหรือว่ารถกระบะดัดแปลงนั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะคะกับรถตลาดในรถยนต์ที่เป็นรถกระบะดัดแปลงเนี่ยของเขานะคะถือว่าเป็นรถที่แรงที่สุดเลยค่ะมาพรกับชุดแต่งวายแท็กนะคะที่เห็นเนี่ยกระจังหน้าเอ่ยนะคะหรือว่าจะเป็นตรงนี้นะคุณผู้ชมนะสีดําๆทั้งหมดนี่คือชุดแต่งของวายแท็กหมดเลยค่ะและเครื่องของเขาเป็นแบบใบเทอร์โบอีกด้วยค่ะสวยงามมากๆอุ้ย แต่ข้างในสวยกว่าเดี๋ยวสุกัดพาไปชมข้างในค่ะคุณผู้ชมค่ะข้างในเดี๋ยสุกัดเนี่ยชอบอะไรมากที่สุดรู้ไหมนอกจากนะคะประตูของเขาคุณผู้ชมมันแปลกมากๆเลยนี่ประตูตรงนี้เปิดปิดตรงเนี้ยเท่มากๆเลยค่ะและสําหรับนะคะ งปุ่มสตาร์ t เป็น p u s าร t a r ม smart k ย y อีกด้วยค่ะภายในนะคะเป็นเบาะสีดําทั้งคันเลยแล้วก็เดินตะเข็บสีเหลืองนะคะรวมถึงเบาะค่ะไม่บอกก็รู้ว่านี่คือ w i track ของจริงค่ะสวยดุดันไม่เก่งใจใคร ยุคนี้นะคะทำอะไรก็ต้องได้ถึงการค้าการขายค่ะแล้วรถที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งเป็นรถกระบะที่เรียกว่าเป็นเมอร์เชียนคาร์หรือว่ารถเพื่อการพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นเกษตรนะคะหรือว่าการขนย้ายอะไรต่างๆนานาค่ะแน่นอนว่าโตโยต้าเขาก็ได้มีการคิดค้นขึ้นมานะคะซึ่งถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งรถต้นแบบเช่นกันนะคะโดยที่ไม่ได้ใช้น้ํามันเลยไม่ว่าจะเป็นเบนซินก็แพงดีเซลก็แพงค่ะรถคันนี้ใช้ไฟฟ้าอย่างแน่นอนแต่ เป็นอยู่ในช่วงของการพัฒนานะคะยังไม่มีการออกจำหน่ายค่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่มีการออกจําหน่ายกันบ้างดีกว่านะสีเหลืองสวยมากๆค่ะกับพิอุสค่ะ พูดถึง Toyota p r ีอ s สนะคะเป็นอะไรที่หลายๆคนคิดถึงมากๆเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ Toyota p r ีอ s ได้หยุดสายการผลิตไปแต่ตอนนี้กลับมาใหม่แล้วพร้อมกับคำว่า h y b ริดที่เจ๋งกว่าเดิมและที่สำคัญนะคะสปอร์ตกว่าเดิมค่ะชบเชียวกว่าเดิมแล้วก็แรงกว่าเดิมอีกด้วยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงนะคะตอนนี้รุ่นนี้เนี่ยขายที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะขายดีมากๆ และตอนนี้ค่ะเอามาชิมลังให้ดูนะคะสวยๆแบบนี้มีหลายสีเลยนะคะไม่รู้ว่าประเทศไทยจะมีใครสนใจพิวสรุ่นนี้บ้างไหมนะ<อ>คุณผู้ชมค่ะสุดกำลังตึงนะคะกับ Toyota BC4X ค่ะซึ่งเป็นรถไฟฟ้าแบบ100%เชื่อไหมว่าวันแรกที่เขามีการเปิดตัวเนี่ยคือโซอเอาไปหมดเลยขายหมดเกี้ยงไม่เหลือสักคันเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะได้ BC4X นะคะต้องรอรถถั โอ้โหฮอตจริงๆค่ะแต่ว่าความฮอตนะคะก็ยังคงใกล้เคียงกับคันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเป็นแท็กซี่คอนเซปต์คันนะคะบอกก่อนนะว่าที่ประเทศไทยยังไม่มีนะคะมีที่ญี่ปุ่นแต่ว่าที่งานนี้เนี่ยเขาเอามาโชว์กันค่ะซึ่งเป็นรถถ้าเกิดว,ว่าสุกัดฟังแล้วมันค่อนข้างตังหิดตังหิดใจนะปกติเนี่ยสุกัจะรู้จัก,กอ,อ่าเขาเรียกว่ารถน้ํามันผสมกับเออจะเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมแต่คันนี้ค่ะเป็นแกส๊สผสมกับไฟฟ้าแกส๊ส ไฟฟ้าฮะมันได้เหรอคุณผู้ชมคะได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะแต่ว่าโตโยต้าเขาทำได้ค่ะและคันนี้นะคะก็คือแท็กซี่คอนเซปต์ค่ะที่ญี่ปุ่นมีแล้วที่เมืองไทยเร็วๆนี้คงจะมีนะคะสวยไม่เกรงใจใครเลยค่ะมองไปทั้งงานสุกัสอย่างให้ทุกคันเลยค่ะแต่ว่าคันข้างหลังของสุกัสนะคะ the first ever X M ค่ะซึ่งเป็นคันแรก เป็นรถซูเปอร์ v อสขนาดที่ใหญ่มากๆเลยแล้วก็ดูสวยมากๆดูพรีเมี่ยมมากๆค่ะเข,เขามีการเปิดจองนะคะผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยเปิดไปปุ๊บเขาตั้งเอาไว้ทีแรก10คันนะคะ <Sophie. S 1> ก็คือเต็มไปหมดแล้วค่ะใครที่อยากจะได้นะคะ ertas, ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนหรือว่าไปเขียนใบจองนะคะในออนไลน์ได้เลยนะคะเป็นการเวสติงลิตนะคะเขาจะได้รู้ว่ามีการนำเข้ามาทั้งหมดนกี่คันดีนะ ราคานะคะก็ขออนุญาตเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกัน14.89ล้านเองค่ะข้างในจะพรีเมียมขนาดไหนนะประตูดูดด้วยว้ยประตูดูดไปดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม่ะให้ดูเนี่ยประตูด,ดูดแบบเงียบมากๆ นี่คือเป็นรถที่เรียกว่าหลักชูรีมากๆเลยนะคะอยากได้อยากได้อยากได้มากมเลยค่ะคุณผู้ชมคะ่ะภายในของเขานะคะตกแต่งมีความเป็นทันสมัยแต่ว่าสําหรับสุก,การดนะรถแบบนี้เนี่ยข้างในเนี่ยคล้ายๆกับยานอวกาศเลยนะคะคุณผู้ชมว่าไหมคะสวยหรูหราคันใหญ่ดูพรีเมียมเหมาะมากๆเลยค่ะ14.89ล้านเท่านั้นเองค่ะ พูดถึงรถแวนนะคะที่มียอดจองแบบถล่มทลายเลยก็หนีไม่พ้นของ MG EP ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้เอามาโชว์ค่ะเพราะเขายังมีนะคะ Black Order ที่บอกว่า Westing l t ในการที่จะส่งมอบเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะแต่ครั้งนี้ MG ก็เลยได้นำ MG ES เอามาโชว์ภายในงานค่ะเห็นไหมคะด้านหลังเลยค่ะเป็นรถแวนเหมือนกันนะคะสไตล,ล์เดียวคล้ายๆกับ MG EP เลยค่ะแต่ว่านี่คือ MG ES นะคะราคาเนี่ยไม่ถึงล้านค่ะเพียงแค่959,000บาทไม่ถึงล้านจริงๆด้วย สวยนะคะแล้วก็กว้างขวางดีค่ะ แ้หมกำลังมองดูอยู่หรือเปล่าคะสำหรับรถตู้สุขจะพูดว่ารถตู้ได้ไหมมันก็พูดได้เลยแหละคะ่ะเพราะว่าข้างหลังมันก็คือรถตู้จริงๆนะคะเป็นรุ่นที่ดูพรีเมียมขึ้นมาของ MG ค่ะนั่นก็คือ Maxus 9นั่นเองค่ะภายในของเขานะคะสามารถนั่งได้เนี่ยประมาณ6หรือ7ที่นั่งเลยนะคะรวมถึงค่ะเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่245แรงมา้าสามารถขับได้นะคะด้วยมอเตอร์ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าแบบ100%ค่ะคุณขา ถึง้ถึง540กิโลโอ้โหเกือบถึงเชียงใหม่นะจากกรุงเทพเกือบถึงเชียงใหม่เลยนะไปได้ไกลขนาดนั้นเลยค่ะสวยมากๆเลยค่ะเขาเปิดจองแบบไม่ต้องบอกราคาเป็นการสามารถที่จะจองได้ที่งานแต่ไม่บอกราคาเฮ้ยเท่าไหร่ถึงล้านไหมหรือว่า9ก้าแสนกหัรเกหรือว่า1ล้าน1,111งแบาท หรือว่า1ล้าน5แสนอุ๊ยไม่อยากเดาค่ะเอา,าเป็นว่ามาจองดูแล้วกันนะคะที่งานแต่ว่าไม่บอกราคานะคะคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าในตระกูลของฮอนด้าเนี่ยเขาจะมีคำว่า R.V เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวสุก้จะพามาดูนะคะว่าตระกูลของเขามีอะไรบ้างเริ่มต้นจากไซส์เล็กสุดเลยนะั่นก็คือ B.R.V ค่ะต่อมาก็คือ W.R.V แล้วก็ H.R.V รุ่นใหญ่สุดเลยก็คือจะเป็น C.R.V ค่ะและสําหรับเซกเมนต์ของ C.R.V จะแบ่งนะคะเป็นบอกว่าเครื่องเบนซินซึ่งเป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบเนี่ยเครื่อง1.5ลิตรนะคะโอ้ยใหม่กอนเครื่องนั้นนั่นเองค่ะใครที่ชอบน้ํามันนะคะก็ต้องรุ่นนี้เลยค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่1นึ่งล้านสี่แสนกว่าๆนะคะไป จนถึง1,6้านกแสนกว่ากาค่ะแต่ใครที่ชอบรถนะคะ CRV แต่ว่าขอเป็นไฮบริดด้านนี้เลยค่ะสวยประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ใหญ่จุใจขับมันมากๆเลยนะคะรุ่นนีนะคะก็จะเป็น CRV แต่ว่าเป็นตัวไฮบริดค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,5 0 0 0ลแสนกว่าไปจนถึง1,7ล้านแสนกว่าค่ะชอบแบบไหนก็เลือกเอาค่ะ คุมดมาสตานะคะก็ไม่ยอมแพ้เลยค่ะเพราะว่าสําหรับรถข้างหลังของสุกัตนะคะนี่คือ m a ส d า MX 3 0ค่ะ มาสเตอ MX 3 0ขายค่ะยังเป็น multi solution Technology นะคะขายดีมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่อเมริการวมถึงนะคะในอาเซียนี่ขายดีมากๆแต่ว่าที่ประเทศไทยยังไม่มีนะคะให้ดูกันอีกนิดนึงนะคะถึงความที่โชคดีของมาสเตรตรงนี้มีค่ะนอกจากคันสวยๆตรงนี้แล้วหลายๆคนยังคงนึกถึงนะคะว่าเอ๊แล้วมาสเตเนี่ยเขาจะมีศูนนะยังมีค่ะสาหรับมาสเตอค่ะดาว25%แล้วก็ผ่อน0%ยา นานถึง40กว่าเดือนอู้ <G ül> ไปดูมาสเตอร์ดีกว่า0%นออ่ะ นะคะคุณผู้ชมขาภายในงานเนี่ยสุกัดนะคะพาคุณผู้ชมไปดูรถที่เป็นแบบว่าคันใหญ่ใหญ่ใหญ่หเยอะมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะนะคะรถกระบะค,ค่ะและข้างหลังของสุกัดก็ยังเป็นรถกระบะอ,อยู่เหมือนเดิมนะคะสุกัดอยู่ที่บูธของมิตซูบิชิค่ะแต่ว่าครั้งนี้เราจะเป็นรถกระบะท,ที่ค่อนข้างที่จะพรีเมียมขึ้นมานิดนึงนะคะนี่ก็คือเป็น XRT ค่ะของมิ s u ูบิชิถือว่าเป็นคอนเซ็ปตค์ค่ะค่ะเขามีแนวโนว่าช่วงเวลาประมาณสักกลางปีจนไปถึงบอกว่า มากที่3อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็จะได้มีการออกมาสู่ตลาดบร่งได้แบบว่าของจริงนะคะเขาเปรียบเทียบนิดนึงนะคะกลัวคุณผู้ชมทางบ้านค่ะจะไม่เข้าใจว่า XRT เนี่ยถือว่าเป็นพรีเมียมของมิสุูบิชิเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะถ้าเปรียบเทียบนะคะกับเ ถ้าเปรียบเทียบนะคะกับมิซูบิชิไต้ตันนะคะจะเปรียบเทียบคล้ายๆกับเป็น Ford Ranger ค่ะแต่ถ้าเกิดว่า m i มิ u ูบิชิ XRT ตัวนี้เนี่ยจะเปรียบเทียบนะคะเป็นคู่สูสีกับเซกเมนต์ของ Ford Raptor เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวกลางปีนี้นะคะไปประมาณสักบอกว่าไปไปลายปีแล้วกันเนาะประมาณนี้ให้เวลาเขาหน่อยเเราอาจจะได้เห็นรถที่เป็นรถคันใหญ่ๆค่ะออกมาสู่ท้องถนนแล้ว พิมพ์ข้อความนะคะมาถามถึงสุกัดเยอะมาก,กว่าอยากให้สุกัดค่ะพามาดูในบูธของซูซูกินะคะแล้วตอนนี้สุกัดอยู่ที่ซูซูกิค่ะแต่ว่าซูซูกิที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เขายังเป็นซูซูกิ GL next นะคะซึ่งเป็นชุดแต่งค่ะเคปลาดทั้งคันเลยสกเกิร์ตตรงนี้จัดแบบเต็มๆเ,เลยค่ะและข้างในนะคะจะเห็นว่ามีหน้าจอสัมผัสเนี่ย เจ็ดนิ้วกว้างสบา,สบายตาค่ะคนไหนที่ชอบนะคะลายเคฟลารุ่นนี้กับ GL next นะคะของ Suzuki Swift เนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะเขานะคะยังเป็นการที่บอกว่าผ่อน0%ยาวนานถึง10เดือนเริ่มต้นการผ่อนอยู่ที่3,333บาทถือว่าเก็บเงินวันละ111บาทก็ได้รถ Suzuki Swift คันนี้แล้ะคะ่ะ าเอาใจนิดนึงนะคะนี่ก็คือ Suzuki c e l e r i o TL Up ค่ะคุณรู้ไหมคะว่ารถอะไรเอ่ยที่กระทัดรัดและที่สำคัญนะคะขับแล้วรู้สึกน่ารักปุกปิกมากๆเลยเขายังเป็นชุดแต่งนะคะนี่เต็มรอบคันอีกเช่นกันค่ะที่สำคัญนะคะขับฟรีถึง90วันหรือว่า3เดือนนั่นเองค่ะแล้วผ่อนสบายสบายสบายมา,ากๆเลยนะคะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ1 9 9 9บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ขอ,อุยัดจองเลยนะคะคุณผู้ชมคะเห็นสาวๆข้างหลังนะสุกักจะไปยืนด้วยแต่ขมาให้สุกัญไปยืนค่ะตอนนี้สุกัญอยู่ที่บูธของอีซูซูคันและข้างหลังของสุกั์คุณผู้ชมคะเห็นรถคันใหญ่ๆแบบนี้นี่คือ Master o f a l l r o a d นะคะในรุ่นของอีซูซู D-Max รุ่น v ีคอสันเองค่ะคันสวยคันใหญ่นะคะสมรรถนะของเขาเนี่ยเต็มเปลี่ยนจริงๆนะเพราะหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่ารถกระบะของอ s ซูซูเนี่ยเขาแข็งแรงแล้วก็ทนทานขนาดไหนพร้อมลยุยจริงๆค่ะสามารถใช้ได้ทุกวันทุกวันค่ะถัดไปอีกด้านหนึ่งนะคะเห็นคันสีเทาๆตรงนู้นนะคะและตามคอนเซปต์ของเขานะคะสำหรับ e s u ู u d ดี x v c ก s ีตรงนี้ค่ะนอกจากที่จะขับไปได้ทุกวันเรื่มๆมตรงนี้แล้วนะคะคือในช่วงของมอเตอร์สปอร์ตยังได้มีการลงแข่งขันโอ้โห ดูสิคือคันนี้ลุยขนาดเนี้ย สงสัยจ,จะต้องขับสักคันแล้วไหมคะอย่างสุกัสเนี่ยพอจะบอกว่าบึกบึนไปแข่งกับเขาได้ไหมคะถ้าไปอีกนิดนึงนะคะสุกัสว่าสุกัสไม่ต้องไปแข่งแล้วคะ่ะคันนู้นดีกว่านะคะกับ The New Mill X นะคะในรุ่นนี้จะเห็นว่าเป็นคันสีเทาก็จริงแต่เชื่อไหมว่าคันสีเทาแบบนี้คะ่ะขอบอกว่ารุ่นนี้คือรุ่นแผ่นช่ำนะคะคันสีเขารอบคันเลยคะ่ะยกเว้นนะคะที่มีร้อเท่านั้นแหละที่จะเป็นสีดํานะคะสวยมากสุภาพเรียบร้อย พูดน้อยมิวีนค่ะเหมาะกับสุกัดมากๆเลยนะคะกับอิูซุมิวเอ็กซ์คันนูนค่ะแผ่นทามค่ะเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะคะเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะคะนี่ก็คือนิ s ันเทอร่าค่ะสีนี้เป็นสีใหม่นี่ก็คือสีเทาสเตลเกนะคะ <c oughs> ถ้าเกิดว,ว่าในความคิดของสุกัดก็ประมาณแบบว่าสีเทานมๆค่ะและชุดแต่งของเขาค่ะนี่จะเห็นเป็นสีดําชุดแต่งสีดํา แต่ว่าทุกส่วนตรงนี้จะเป็นสีเทาดูดีๆนี่ก็ดำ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 ล้อก็ดํานอกนั้นก็เป็นเทาหมดเลยตัวสุการ์ดาส่วนตัวก็ชอบอีกแล้วนะคะสําหรับนิสันเท e ร r a า,าเพราะว่าเป็นรถ P-PV ที่คันใหญ่แล้วก็ขนบรรทุกนะคะไปหมดได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ขนตัวสุกัสขนของขนคนที่บ้านแล้วก็ขนบอกว่าน้องหมาไว้ได้เลยค่ะข้างหลังของเขานะคะประตูข้างหลังค่ะสามารถที่จะเป็นใช้เท้าเตะแล้วก็ประตูเปิดเอง <c oughs> ประตูปิดเอง,ปปเ,องเป็นระบบเซ็นเซอร์ถือว่าเป็นรถ P P V ที่เลิศมากๆค่ะราคาของเขานะคะอยู่ที่1ล้ <c oughs> 1> <c oughs> นานเท่านั้นเองค่ะ พิธของวอลโวนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถไฟฟ้าค่ะไร้มลพิษนะคะโดยเฉพาะค่ะคันนี้ก็ยังเป็นรถไฟฟ้าอยู่เช่นกันนะคะ x c 4 0ค่ะแล้วก็คันทั้งในนะคะ c 4 0หรือว่าจะเป็น v 60เยอะแยะมากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะจะให้ดูนะคะเพราะว่าภายในบูธของวอลโวเข้ามาแล้วรู้สึกสบาย มากๆเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขาเนี่ยบ่งบอกความว่าวอลโว่โค่ะไร้มลพิษเพราะว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้าดูอย่างบูสสีเขียวสิคะสบายตามากๆเลยค่ะ พูดถึงรถพลังงานไฟฟ้ารวมถึงรถปลั๊กอินไฮบริดเนี่ยอะไรก็สู้ความแรงของ b y d ไม่ได้หรือว่าย่อมาจาก y o u ย d r e ดีนั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงนะคะ b y d สุกกรเน,นึกไปตอนต้นๆเลยเนี่ยเขาได้มีการขายให้แบบว่าเป็นแบบลูกค้าฟรีนะคะขายแล้วก็รถประมาณนี้เนี่ยจะขับอยู่ตามสนามบินนะคะจึงทําให้บอกว่าเป็นที่นิยมกันแล้วเขาก็เลยได้มีการผลิตออกมาขายค่ะซึ่งรถรุ่นแรกของ b y d ที่นําออกมาขายก็คือออโตทรีนั่นเองค่ะและแบ็ k ออเดอร์นะคะ เยอะแยะล้นหลามเลยค่ะเลยทําให้ปัจจุบันนะคะ BYD เนี่ยมีรถหลากหลายรุ่นเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ว่าคันที่สะดุดตาสะดุดใจของสุการก็คือคันนีนะคะ BYD Figue ศ0นนั่นเองค่ะย้ําอีกทีนะว่า BYD เนี่ยเขาพงมาลัยซ้ายพงมาลัยซ้ายนะทุกคนเออเดี๋ยวขับข้างโน้นไปไม่เคยขับพงมาลัยซ้ายเลยที่รกเห็นก็ยังงงอยู่เลยเอายังไง หนในของเขานะคะใหญ่กว้างขวางมากๆที่สุกัสชอบอีกอย่างหนึ่งคือหน้าจอใหญ่กว่า iPad ที่บ้านของสุกัสอีกใหญ่มากๆเลยนะดูแล้วน่าจะใหญ่กว่า12นิ้วอย่างแน่นอนค่ะและสำหรับนะคะ BYD f i g e e 07นะคะเขายังเป็นรถปลั๊ i n ินไฮบรก็คือสามารถที่จะใช้ได้ทั้งน้ำมันแล้วก็ชาร์จไฟบ้านตรงนี้ได้อีกด้วยค่ะถือว่าเป็นรถที่เหมาะนะคะสำหรับสุกัสอีกคันหนึ่งค่ะ สวยคุณผู้ชมคะเวลาหมดเร็วมากๆเลยค่ะแต่แน่นอนว่าสุขสัญญาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะกด s ั b ตะครค่ะแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆิ๊งิงเอาไว้ติดตามกันนะคะเดี๋ยวสุกัสจะมาอัปเดตกันอย่างจำเลยค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมคะเจอกับสุกัสกับรายการออโต้สืสดีค่ะได้ใหม่นะคะอ่ะอย่าลืมติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ